เนชั่นสุดสัปดาห์ฉบับวันศุกร์ที่ 9 มีนาคมนี้นะครับ ขึ้นปกทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ พาดหัวว่า สงกรานต์สอกกราวนะครับ มีหลายเรื่องในเล่มนี้ที่อยากจะแนะนำ มีเรื่องที่น่าสนใจหลายเรื่องนะครับช่วงเวลาในไม่นานนี้ก็เลขที่ 111 ก็จะออกมาหนึ่งในนั้นคือเนวินนะครับว่าจะตัดสินใจทำทีมฟุตบอลต่อ อะไรยังไงนะครับ แล้วก็คอลัมนิสต์ของเรานะครับ เขียนถึงเลขาส่วนตัวนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์นะครับ คุณสุรนันท์เวชชาชีวะนะครับเสถียรวิริยพันธ์พงษานะครับ ผู้ประกาศข่าวเนชั่นจะเล่า ถึงนะครับแล้วดูปุ่มหลังของแฝดห้าวที่ไปชกอาจารย์โมเจต แห่งคณะนิติราษฎร์ด้วยนะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ ยังมีเรื่องเกี่ยวกับอาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์นะครับ จากรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับ วิเคราะห์มองถึง 3 โมเดลรัฐธรรมนูญไทยกึ่งวกวนกึ่งก้าวหน้านะครับ ยังมีเรื่องบันเทิงเรื่องที่ อยู่ในกระแส เรื่องเกี่ยวกับคุณบี้เดอะสตาร์นะครับ ที่เปลือยอกรับดูร้อนขึ้นปกเกย์แมกซีนนะครับ หรือว่าจะเป็นคุณคำผกานะครับ ร้อนฉ่าในการที่ทำทีวีดาวเทียมในการ talk เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับ ซึ่งตอนนี้เรานั่งคุยกับคุณไพศาลสามุลีบก.ข่าวเนชั่นสุดสัปดาห์ที่จะคุยว่าฉบับเนชั่นสุดสัปดาห์ฉบับใหม่นี้ขึ้นปกทีมบุรีรัมย์เกี่ยวกับคุณเนวินจะ อะไรยังไง เดี๋ยวจะฟังกับบก.ข่าวของเราครับ
พูดถึง คุณเนวินชิดชอบนะครับ
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยถือว่า ทำทีมฟุตบอลประสบความสำเร็จอย่างสูงทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
ได้ถึง 5 แชมป์ในฤดูกาลเดียว
5 แชมป์ ครับ
นะครับ
อาทิตย์นี้ก็ จะชิงแชมป์ที่6นะครับ
ครับ ซึ่งก็น่าจับตามองถ้าเกิดได้มาอีกแชมป์หนึ่ง
ครับ
ครับก็ถือว่าฮือฮาแล้วฮะ ทีนี้ หันมาดูประเด็นที่ น่าจะเป็นประเด็นที่น่าติดตามอีกประเด็นหนึ่งก็คือในทางการเมืองว่า คุณเนวินจะ ตัดสินใจยังไงนะครับเพราะวันที่
ครับ
30 พฤษภาคมนี้แล้ว
ครับ
ที่ บ้านเลขที่ 111 จะพ้นโทษเว้นวรรคทางการเมืองนะฮะ
ครับ
ซึ่ง ต่อไปก็คงจะมีนักการเมืองระดับพระการหลายคนนะครับ ที่จะกลับเข้ามาสู่เวทีการเมือง
ครับ
นะครับ แล้วก็หลายคนนั้นเนี่ยอยู่ในพรรคภูมิใจไทยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ
ครับ ครับ
คุณ
อนุทินชาญวีรกุล
อนุทินชาญวิรกุลนะครับ
ครับครับ
แล้วก็หลายๆคนทีเดียว
ครับ
เหล่านี้เนี่ยนะฮะ คุณเนวินจะทำยังไง
ครับ
ในขณะที่ตัวเอง หันมาจับงานทางด้านสโมสรฟุตบอลก็ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ จากที่ให้สัมภาษณ์ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะ มีการพูด ในทำนองทิ้งปริศนาเอาไว้ค่อนข้างมาก ระหว่าง งานการเมือง กับงานทำทีมฟุตบอล
ครับ
ว่าตัวเองนั้นเนี่ยชอบ ไปที่ชอบ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
นะครับขณะที่งานการเมืองเนี่ยเป็น งานที่ไม่ชอบที่สุดในชีวิตนะครับ
อืมครับ
นั่นหมายถึงอะไรหมายถึง จังหวะก้าวของคุณเนวินจะถอยหรือไม่นะครับ
ครับ
มีแผนที่จะ ถอยเพื่อที่จะเปิดทางให้พรรคพวกนะครับกลุ่มก๊วนต่างๆที่อยู่ในพรรคภูมิใจไทย ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับในการที่จะ พิจารณาทางเลือกทางการเมือง ว่าจะอยู่ กับพรรคภูมิใจไทย ในขณะที่ ยังเหมือนกับแขกแกรนอย่างนี้เนี่ยเนื่องจากพรรคเพื่อไทยค่อนข้างที่จะ ตีกินกระแสความนิยมค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสาน
ครับ นี่ก็เป็น
ก็เท่ากับบีบ พื้นที่ทางการเมืองของคุณเนวินให้น้อยลงด้วย
ครับ
นะครับ
ครับนี่ก็เป็นอ่านเต็มๆในเนชั่นสุดานะครับอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะชวนคุยคือประเด็นแฝดห้าวที่ไปชกอาจารย์วรเจตน์อยากให้มองในรายงานพิเศษน่าสนใจอะไรยังไง
คือเรื่องนี้เนี่ย ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนในเรื่องของคดีนะครับว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นการจ้างวานมาหรือไม่
ครับ
นะครับ แต่ผู้ต้องหาก็ได้รับสารภาพว่าทำไปโดย ส่วนตัวนะครับโดย
ครับ
ความรู้สึกที่ไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มนิติราษฎร์นะครับ
อืม
แล้วอาจารย์วรเกตเองก็ เป็น หนึ่งในนั้น และก็เป็นหัวหอกสำคัญของการเคลื่อนไหวด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยประเด็นที่น่าติดตามจึงไปอยู่ที่ปูมหลังของแฝดทั้งสองคน นะครับ
อืมอืม
เพื่อที่จะทำให้ผู้อ่านเนี่ยสามารถที่จะ วิเคราะห์ได้ด้วยตัวเองว่าแท้จริงแล้วเนี่ยนะครับ เขา มาด้วยตัวเองหรือว่ามาด้วย ใครมีใครอยู่เบื้องหลังอะไรหรือไม่นะครับ
ครับ
หรือว่าเป็น อารมณ์ อย่างที่ เจ้าตัวได้รับสารภาพไปแล้วอันนี้ในแค่สุดสัปดาห์ก็ให้แง่มุมเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สามารถที่จะ
ครับ
เลือกอ่านแล้วก็เลือกที่จะวิเคราะห์ได้ด้วยท่านผู้อ่านเองด้วยครับ
ครับนี่คือก็เป็นไฮไลท์จากเนชั่นสุดาที่เราพยายามจะคัดมาว่าอะไรน่าสนใจในรอบสัปดาห์นะครับอย่าลืมนะครับสัปดาห์นี้มีประเด็นเกี่ยวกับ คุณกนกที่ มีคนไปหาที่อสมทนะครับแล้วก็มีประเด็นวิวาทะกันเล็กน้อยนะครับซึ่งในเล่มนี้คุณเอมนพจักรนะครับผู้ประกาศข่าวเนชั่นก็เขียนรายละเอียดเหตุการณ์วันนั้นอย่างละเอียดเลยในลงในเนชั่นสัปดาห์นะครับถ้าสนใจอ่านเบื้องหลังอะไรยังไงเรื่องนี้ก็อ่านได้ที่เนชั่นสัปดาห์ฉบับวางแผง วันที่9นี้นะครับ